วันนี้ครับคุณผู้ชมครับมีโครงการดีๆอย่างที่บอกตอนต้นรายการนะฮะและจะได้พูดคุยแล้วครับวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างมากครับสำหรับที่ปรึกษาโครงการ Water Gang นะครับและท่านยังเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอนุรักษ์วิทยาคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติชัยรัตนะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอ้อครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับวันนี้ผมผมมาตามข้อมูลที่อยากทราบมากก็คือเรื่องของโครงการ Water Gang
ครับ
อันนี้โครงการนี้เริ่มต้นได้ยังไงครับที่มาเขาเป็นยังไงครับอาจารย์
โครงการ Water Gang หรือว่าชื่อที่เราเรียกกันว่าเป็นโครงการเครือข่ายเยาวชนรักน้ำ
ฮะฮะ
นะครับเป็นโครงการที่สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ
ครับ
หรือสบชเนี่ยได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญเลยก็คือว่าเพื่อที่จะส่งเสริมและก็สร้างการเรียนรู้ของเยาวชนนะครับในการเรียนรู้ภูมิสังคมลุ่มน้ำในท้องถิ่นของตัวเอง
ฮะ อืม
นะครับคำว่าภูมิสังคมก็คือให้เครือข่ายเยาวชนนะครับ
อืม ครับ
ได้รู้จักลักษณะทางกายภาพของพื้นที่โครงข่ายลำน้ำศักยภาพของทุนทางสังคมในมุมมองต่างๆนะครับเช่น
อืม ครับ
พื้นที่ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับอุทกภัยภัยแล้งหรือแม้กระทั่งปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพน้ำ
ครับ ครับ
รวมตลอดจนปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การเรียนรู้ภูมิสังคมลุ่มน้ำเนี่ยนอกเหนือจากเยาวชนและเด็กๆจะได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับกายภาพของพื้นที่แล้วเนี่ย
ครับ
เขายังทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเขาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเกี่ยวกับน้ำ
เพราะเขาอยู่ตรงพื้นที่นั้นเอง
แน่นอนครับนี่เขาใกล้ชิดแล้วก็อยู่ผูกพันอยู่กับพื้นที่
อ๋อทำไมทำไมครั้งนี้เราเราถึงตั้งเป้าหมายไปที่เด็กๆเลยครับ
เเรามีความเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับว่าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย ทุกภาคส่วนมีส่วนสำคัญแต่ว่าเราคงจะต้องเริ่มที่เยาวชนหรือเด็กๆนะครับเพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้มีความตระหนัก
ครับ อืม ครับ
ต่อปัญหาและก็เรียนรู้สภาพภูมินิเวศในท้องถิ่นของพวกเขา
อืม
เราออกแบบโครงการไว้นะครับว่า
ครับ
เด็กๆในสถานศึกษาเนี่ยนะครับในระดับมัธยมศึกษา ตอนต้นตอนปลายเนี่ยนะครับสามารถรวมกลุ่มกันเป็นแก๊ง
อืม
นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็สามคน
ครับอาจารย์
นะครับอาจจะเป็นเด็กมหนึ่งรวมกับ พี่มสี่พี่มหก
ฮะฮะ
หรืออาจจะเป็นเด็กมสองรวมกลุ่มกันสามคนก็ได้รวมกันเป็นหนึ่งแก๊งแต่เรามีเงื่อนไขอย่างนี้นะครับเมื่อเด็กในโรงเรียนรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์พี่เลี้ยงประจำกลุ่ม
อ๋อประจำกลุ่ม
ทีนี้อาจารย์ที่ปรึกษาอาจจะอยู่หลายๆกลุ่มได้ไม่เป็นไรนะครับโรงเรียนหนึ่งก็อาจจะมีแก๊ง
อ๋อฮะ
ทำเรื่องของน้ำเนี่ยหลายๆแก๊งได้
อ่าฮะ
นะครับไม่จำกัดจำนวนนะครับ
เท่ากับว่าครั้งนี้ในกิจกรรม Water Gang เนี่ยคือเด็กๆรวมกลุ่มกัน ไม่จำกัดว่าจะต้องอายุเท่ากัน
ไม่จำเป็นต่างชั้นปีได้
ต่างชั้นปีได้แต่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
ครับ อยู่เรียนเดียวกัน
รู้จักพื้นที่ในชุมชนของตนเอง
ใช่ครับทีนี้หน้าที่ของเด็กๆเมื่อรวมกลุ่มกันแล้วนะครับสนใจสมัครเข้าร่วมในโครงการ
ครับ
Water Gang เนี่ย เด็กๆจะต้องเขียนโครงงานนะคุณคุณ
ฮะ
คุณอ้อ
เด็กมัธยมเนี่ยนะ
ครับโครงงานก็คืออะไรครับก็คือสิ่งที่เขาอยากจะทำสิ่งที่เขาอยากจะสำรวจสิ่งที่เขาอยากจะค้นหา ก็ต้องเขียนเป็นโครงงานว่ากระบวนการของการลงไปสำรวจแผนที่น้ำเนี่ยนะครับหรือว่า water map
ครับ
เนี่ยนะครับเขาจะมีกระบวนการและขั้นตอนอย่างไร
อืม
นะครับเด็กๆอาจจะออกแบบโครงงานออกมาว่าจะต้องไป สำรวจด้วยตัวเองนะครับหรือว่าไปสอบถามผู้นำชุมชนผู้รู้ในท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านนะครับหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำต่างๆเนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะออกแบบโครงงานของตัวเองแล้วเอาสิ่งที่พวกพวกเขา
ฮะ อ่า อ่าอ่าอ่า
รวบรวมได้เนี่ยนะฮะเอามาทำเป็นแผนที่น้ำ
อ่า
นะครับแผนที่น้ำเราเรียกว่าเป็น water map
หมายหมายถึงไงแผนแผนที่น้ำหมายถึงยังไงครับ
แผนที่น้ำก็คือการที่เด็กๆเนี่ยจะต้อง เอารายละเอียดที่ไปสำรวจมานะครับมาวาดเป็นโครงของแผนที่น้ำนะครับนั่นก็หมายความว่าเด็กจะต้องเตรียมกระดาษแบบขนาด
ครับ
เอ ศูนย์ นะครับขนาดเอ
ครับ
ศูนย์ มาแล้วก็ วาดลักษณะรูปร่างของตัว ลำน้ำแล้วก็พื้นที่โดยรอบลำน้ำนะครับแล้วก็ระบุพื้นที่เกษตรกรรมระบุแหล่งชุมชนระบุกิจกรรมต่างๆที่ปรากฏอยู่ในชุมชนนะครับรวมตลอดจน
อืม
การระบุถึงพื้นที่ที่ประสบปัญหาด้วย
อันนี้เป็นโอกาสดีของเด็กๆมากเลยนะฮะที่ รวมกลุ่มและมีอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย
ครับ
ทีนี้คุณสมบัติของเด็กๆที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ครับเขาเข้ามาได้เลยไหมฮะหรือว่า แล้วแต่พื้นที่
จริงๆแล้วในการดำเนินงานในระยะที่หนึ่งนะครับทางโครงการก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ที่มีความวิกฤตของปัญหา
อ๋อ
เป็นระดับต้นๆก่อนความจริงก็อยากทำทั่วประเทศนะครับเราก็ไปเริ่มที่ในในหลายจังหวัดนะครับ
อ๋ออ๋อ ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
นะครับรวมถึงจังหวัดสุโขทัยอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเป็นจังหวัดนำร่องประมาณเก้าจังหวัด
อืม อันนี้เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าต้นน้ำด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นจังหวัดที่ประสบปัญหา
ประสบปัญหาด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาก็จะแตกต่างกันไป
ครั้งนี้ Water Gang ครับ Brand Ambassador คือคุณเคนภูมิภูมิ
ครับ
เขาเขามีหน้าที่อะไรบ้างครับในครั้งนี้
จริงๆแล้วทางสบชนะครับกับภาคีเครือข่ายซึ่งเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทเราก็พิจารณาแล้วเล็งเห็นว่าเราน่าจะมีเป็น
ครับ
Water Gang Ambassador นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นสังคมและก็ให้สังคมเนี่ยได้ตื่นรู้ในแง่ของการเข้ามา
อืม
มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น
อืม
คุณเคนภูมิภูมิก็เป็นคน แบบอย่างคนหนึ่งนะครับที่ สังคมเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ช่วยในกิจการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมด้วยดีด้วยมา
อืม
ทุกๆพื้นที่นะครับที่เราไปไปรถโชว์
ผมเห็นว่ารถโชว์หลายที่เลย
นะครับ นะครับ คุณเคนก็ร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะครับ
ก็ไปด้วยเลยใช่ไหมอาจารย์ครับสำหรับกิจกรรม Water Gang ในครั้งนี้ครับประโยชน์ที่จะได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับประโยชน์ของโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นแก่สังคมในภาพรวมอยู่แล้วนะครับเด็กๆเยาวชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้สภาพปัญหาในพื้นที่แล้วก็รู้วิธีแก้เรายังมองไกลไปกว่านั้นอีกนะครับว่าในโครงการระยะต่อๆไปเราจะผลักดันให้กลุ่มเยาวชนเหล่านี้นะครับได้คิดโครงงานเพื่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของเขาเองและความพิเศษของโครงการนี้นะครับเรายัง
อืม อืมอืม ครับ
เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาปีนี้ด้วยนะครับซึ่งนับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์และก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนครับ
ครับ เอาละคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับอย่างที่บอกครับวันนี้เราเดินทางมาเพราะว่านี่คือโครงการที่มีประโยชน์ ไม่ใช่เฉพาะเราไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ชมแต่เป็นประเทศเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโครงการที่เริ่มต้นขึ้นในพื้นที่จังหวัดที่เป็นจังหวัดหลักๆนะฮะแล้วก็จะแผ่ขยายไปเรื่อยๆแต่ว่าท้ายสุดสิ่งที่ดีที่สุดคือการปลูกฝังทั้งหมดอยู่ในต้นกล้าอยู่ในเมล็ดที่กำลังจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเรา นั่นคือเยาวชนครับ นั่นคือเด็กๆครับเด็กๆในโครงการ Water Gang ครับเอาละวันนี้ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติชัยรัตนะครับ ที่ปรึกษาโครงการ Water Gang ครับและท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอนุรักษ์วิทยาคณะวนศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ